สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ล่าสุดกันเลยสำหรับโรงงานน้ำตาลที่ประกาศจ่ายอีก ยี่สิบสอง แห่งสำหรับเงินตามนั่นเองครับหรือเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับว่าจะมีโรงงานไหนบ้างที่มาจ่ายกันในครั้งนี้ที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรอกันและก็ถามกันมาเดี๋ยวผมก็จะมาบอกและก็ประกาศบอกกันนั่นเองครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการรายงานการหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของ ยี่สิบสอง แห่งที่มีการประกาศจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เรียกง่ายๆก็คือเงินตามของปีที่แล้วนั่นเองครับสำหรับโรงงานไหนที่ไม่ได้ก็คือทั้งเขตสองและเขตสี่ผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่ามีโรงงานอะไรบ้างที่ไม่ได้เงิน อ้อยเบื้องสุดท้ายของปีที่แล้วก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโรงงานน้ำตาล ยี่สิบสอง แห่งที่มีการประกาศจ่ายกันนั่นเองก็จะได้ทั้งอ้อยไฟไหม้และก็อ้อยสดนั่นเองครับก็ประกอบไปด้วยโรงงานต่อไปนี้เลยนะครับก็คือมีคอนบุรีสหเรืองอุตสาหกรรมอีสานสีคิ้วขอนแก่นภูเวียงภูเขียวภูหลวงวังสะพุงสุพรรณบุรีอำนาจเจริญสิงห์บุรีพิมายไทยอุดรกาฬสินธุ์วัฒนานครวังสมบูรณ์เอราวัณปราณบุรีสุรินทร์บุรีรัมย์และเกษตรผลนั่นเองครับแล้วเราก็ไปดูรายงานการหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก กันเลยนะครับจากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศไทยจำนวนทั้งสิ้นก็คือ ห้าสิบเจ็ด แห่งนั่นเองครับเป็นของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโรงงานน้ำตาลเปิดหีบทั้งสิ้นก็คือ ห้าสิบเจ็ด แห่งก็คือครบนั่นเองปริมาณอ้อยก็คือ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ตันต่อวันนะครับ สำหรับปริมาณอ้อยสะสมก็ สามสิบสองล้าน สองแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหก ตันในฤดูหีบนั่นเองครับความหวานของอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบส องจุดห้าห้า ซี ซี เอส นั่นเองครับ สัดส่วนอ้อยสดเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ผลผลิตน้ำตาลจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองสอง กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนะครับ ผลผลิตเจ้าผลผลิต จะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ซี ซี เอส ก็คือ แปดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นตารางของแต่ละโรงงานที่มีการผลิตว่าได้จำนวน ปริมาณเท่าไหร่เราก็ดูกันตามนี้เลยนะครับ ทั้ง ห้าสิบเจ็ด โรงงานนั่นเองครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ทางช่องเป็นกำลังใจและให้พี่น้องรับทราบกันโดยทั่วหน้านั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ